สวัสดีครับ จาก Kuruma นะครับ วันนี้นะครับ ลูกค้า Hyundai h หนึ่ง นะฮะ Hyundai h หนึ่ง นะครับ มาใส่จอ Android นะครับ เก้า นิ้วนะครับตัวนี้ เป็นงานตรงรุ่นเข้ากับกรอบเดิมนะครับ เป็นกรอบเสริมนะครับ เก็บลายไม้ไว้ให้นะครับ ตัวนี้จอ Android เก้า นิ้วนะครับ ทู เค นะครับ เจ็ดแปดหกสอง Ram แปด สองห้าหก นะครับ Ram แปด สองห้าหก นะครับ สอง CPU แปด core พวงมาลัยสมบูรณ์นะครับ กล้องหลังเดิมได้นะครับ คันนี้ต่อจอเพดานเดิมได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ใช้งาน Google Map YouTube แสงหรี่ตามไฟหรี่นะครับ ตัวนี้หน้าจอนะฮะ dim ได้นะครับ Google Map สั่งงานเสียงสมบูรณ์นะครับ ใช้งานดีนะฮะตัวนี้ เมกะบางนา ตอบสนองไวนะครับตัวนี้ เจ็ดแปดหกสอง นะครับ สอง CPU แปด core นะครับ ราคาย่อมเยาวนะฮะ โอเคนะครับ จากร้าน Kuruma นะครับ ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับตัวนี้สำหรับ Hyundai h หนึ่ง นะครับ รองรับกล้องรอบคันด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ ระบบครบจัดเต็มนะครับ โอเคนะครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับ สวัสดีครับ